มันเดินเกมโง่แค่นั้นเองให้เรียนนะ
เดี๋ยวดอมาดูนะเซฟิล่าจะเล่นได้แค่ไหน
ตอนต้นเกมมันมาแท็กกูไง กูไม่ตี แล้วเล่นป่าถ้าเล่นป่าแล้วมาแท็กกลาง ควรที่จะมาสองคนหรือมาสามคนนะฮะมึงมาแบบคน้เดียวมาแท็กกลางบ้า
ไอ
ควายสามตัวมึงอะหมาสองตัวไอ้ควาย
สอนสอน
เดินไม่เติมบนเลยเติมแต่ fighter พ่อ
โง่ชิบหายไอ้เหี้ย
เฮียมึงอะโง่ไอ้ควาย เลือกตัวมาก็โง่อยู่แล้วเดินยังแหลมอีกไอ้เฮีย
เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้คอมโบเงี้ยฮะ
ไอ้ควายเดินไป stun ไม่เจอเฮียอะไรเลย stun ยังไม่โดนเลยไอ้ควายมึงอะเดินแหลมไอ้ควายมึงอะควาย
เฮลินฮยาควยทำเหี้ยอะไรไม่ได้ มีฮยาเลย 021 ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยบ่นแม่งอยู่นั่นแหละแต่ต้นเกมฟังนานแล้วไอ้ควาย เติมบนบอกเดินเกมเป็นกูเห็นแม่งเดินนั่นแหละเติมแต่ล่างไอ้ควายมึงอ่านเกมเป็นบ้างป้าเหี้ยหัดดูยูทูบบ้างนะอย่าเป็นแก่ 90ไอ้ควายเลิกเป็นแก่ 90ไอ้เหี้ย
โคตรปัญญาอ่อน คาเฟ่จบจบ ในคาเฟ่จบจบ
เดินอย่างโง่เดินอย่างแก่ควาย
ใช้ทั้งวัน เล่นง่ายๆไม่ชอบชอบเล่นยาก
มึงอะเดินทำให้เกมยากไอ้ควาย ไม่เติมเลยบนไอ้เหี้ยบนแม่งมา3-4ตัวมึงยืนอยู่กับ fighter ด้านล่าง2ตัวสู้กับนักมวยตัวเดียวพ่อ
ร้อยแตก
ยังไม่ชนะเลยกูดูมึงอยู่ไอ้ควายเหี้ยเดิน
ลึกแจ้ง
ไอ้เหี้ยเดินไปแจกตังค์ให้มันโอ้เดินอย่างโง่แล้วบอกเพื่อนเดินโง่เหมือนโง่ไอ้ควาย
สันดานคน
เดี๋ยวแม่งก็ตายอีก กูรอเลย ไอ้ควายถ้ากูไม่เติมเพื่อนมึงตายไปแล้วไอ้เหี้ยเดินก็โง่ไอ้เหี้ยเดินเข้าไปแหละแม่งอยู่นั่นแหละรู้ดูในแมปแม่งมี3ตัวมึงยังเดินเข้าใส่หามันพ่อมึงเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นแท้งยังไงควายเป็นเมจตัวอย่างอ่อนไอ้เหี้ย
ดูเกมแรก
แล้วบอกเดินเกมเป็นเหี้ยเดินเกมอย่างโง่
เกมแรกของผม นี่พลังหญิงด่า เจอพลังหญิงด่าเรียบร้อยเลยเหวอเลย
เนี่ยมึงตีมึงตีตายหรือเปล่าไอ้เหี้ยตีขี้มึงตีไม่ตายเลย
เงียบไปเลย
เนี่ยจะตายห่าอยู่แล้วตัวมึงอะ ไอ้ควาย
รอ
โดนด่า
แหลมนักไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงเป็นแท้งอยู่ไงมึงเลือกตัวผิดหรือเปล่าเลือกเลนผิดเปล่าไอ้เหี้ย
อืม
แต่อย่างนี้ยังเสือกเล่นเมจเหี้ยยังเล่นเมจเก่งกว่ามึงอีก
พอแล้วมันตัดเบิร์ดไปแล้ว
แพ้ไปซะมึงอ่ะเติมเกมอย่างโง่มึงอ่ะควายเติมบนเลยเติมแต่ล่างอ้อมเหอะสู้นักมวยแค่สองแค่ตัว
มันดับ ถึงบอก
เออเกม
ตัวมึงกูเล่นอย่างโหดไอ้เหี้ย
หนึ่งไม่ตายเลย
หัดเล่นเหรอมึงอ่ะเพิ่งเอามาลงแรงหรือไง เลิกเป็นอีแก่ดิเหี้ย หัดดูยูทูบบ้างนะตัวมึงเล่นยังไงอ่ะ ไอ้เหี้ยพ่อมก็ไม่เอา
บอกแล้วอย่าสอน
เอาแต่นักมวยพ่อมึงเหอะสู้ได้มั้งไอ้เหี้ยมีแค่ตัน skill สองแค่นั้นไอ้เหี้ย
เหมือนกันเบิร์ดไม่ได้หรอ เดี๋ยวจริงๆมันต้องออกเป็นดาบวี